ตัวโยเคยข้อเท้าแพลงบ่อย ว้าว สบายๆนะคะ ยังแรงเหลือๆ เวลายามเช้าตอนนี้ก็คือ เจ็ดโมงครึ่งเป่งๆนะคะ สวัสดีค่ะ รายการ YoTuber นั่นเองนะคะ วันนี้โยจะพาทุกคนไป cityrun กับโยนะคะ โดยมีน้องแจ๊ส เป็นหมาไซบีเรียนนะคะ แจ๊สก็เป็นน้องใหม่นะคะ มาอยู่กับเราได้ หก เดือนแล้วนี่แจ๊สชอบวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำเก่งมาก วันนี้นะคะเราก็จะไป cityrun นะคะ ที่จะโชว์ทุกคนใน route วิ่งของเส้นสุขุมวิทไปที่สะพานเขียวแยกไปเบญจกิติ แล้วก็วนกลับมาไปร้านกาแฟกับร้านไส้กรอกไก่ของแจ๊สที่แจ๊สชอบมาก อ้าว รวมๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณ สี่ โลพอดี ถ้าพร้อมแล้วไป cityrun กันค่ะ นี่ใครจูงใครว่าแม่เริ่มงง ทุกวันนะคะก็จะเป็นแจ๊สจูงโย ที่นี่ร้านอาหารประจำชอบมาก ร้านอาหารอร่อยของโยนี่เอง เอาไป วันนั้นแจ๊สเจอลูกนก แจ๊สเกือบช่วยชีวิตไว้ด้วยการเอาลูกนกตัวน้อยเข้าไปในปาก ดีนะงัดออกมาทัน ปกตินะคะโยก็จะวิ่ง ไปทางนี้ แต่เข้าซอยหกนะ แล้วก็ไปวิ่งออกทะลุฝั่งของสวนลุมนะคะ ขึ้นสะพานเขียวแล้วก็วิ่งกลับ ร้านกาแฟเราจะอยู่มุมนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ลุย นี่เราก็จะถึงตรงสวน สวนเบญจกิติ แต่ว่าหมาเข้าไม่ได้ วันนี้พาน้องมาเราก็ต้อง วิ่งเส้นนอก คนข้างหลังไหวไหม
ขากลับมอไซค์เหอะ
อะไรนะ
ขากลับมอไซค์เหอะ
อากาบอก
ไปด้วยค่ะพี่ ไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยวไปอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงร้านกาแฟแล้วพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปแจ๊ดเราไปกินไส้กรอกกันเถอะ เร็ว ปกติก็จะแบบอยากไปไกลกว่านี้นะแต่ว่าวันนี้ออกสายไงเอาจริงแบบหกโมงตื่นแล้วแล้วก็พาแจ๊ดไปไงบางวันวิ่งกันหกโลแจ๊ดนี่สบายมากกินน้ำครั้งเดียวแข็งแรงมากเพราะว่าแจ๊ดจะกินข้างทางไปจนจนอิ่มมาดูมันดิดูมันดิแจ๊ด โอ้ โอ้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง ถนนสุขุมวิทแล้วซึ่งมาถึงสุขุมวิทซอยสิบเราจะวิ่งตรงลงไปยาวไปที่ร้านกาแฟนะคะหน้าโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott ร้านนี้กาแฟอร่อยมากแล้วก็แจ๊สชอบกินไส้กรอกไก่ที่นี่มาก Yes Yes โอ้ สี่โลพอดีเลยค่ะ ฮ่า ฮ่า เก่งมากเลยลูกไปกินน้ำกันนี่คือร้านกาแฟของแจ๊สซี่ ไส้กรอกไก่อันทรงคุณค่าของเรา อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนร้านนี้เนี่ยคืออยู่หน้าโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะก็อยู่ตรงหน้าสุขุมวิทซอยสองก็จะมี coffee shop อยู่ตรงนี้ดีงามมากกาแฟอร่อยมากแล้วที่นี่เป็นขนมปัง homemade เลยนะคือแบบอุ่นออกมาเป็นหลายอย่างมีเค้กมีอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่แบบผ่านไปผ่านมาเช้าๆเสาร์ที่เราเห็นว่าแบบคนนั่งแน่นเลย Sit ร้อนนะ เทคนิคการวิ่ง cityrun นะคะคุณจะวิ่งเพลิดเพลินมากไม่ได้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกจุดนะคะเพราะว่าบางครั้งเปิดท่อบ้างอะไรบ้าง ถนนไม่เรียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยตัวโยเคยข้อเท้าแพลงบ่อยแต่โยชอบการวิ่ง cityrun คือบางครั้งเราเบื่อในการวิ่งใน park ที่มันแบบเรารู้เส้นทางเดิมๆมันก็อาจทำให้เราแบบเบื่อนะแต่พอออกมา cityrun ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า pace เราเนี่ยจะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะแต่ละมันจะทำให้เราได้วิ่งและมีประสบการณ์ดีขึ้นแต่ก็พยายามเลือกเวลาที่ไม่เช้ามากๆไปเลยแต่เย็นมากๆไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า pollution เยอะมากไงรถยิ่งติดก็ยิ่งแบบ มีฝุ่นควันพิษเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปเลย แต่งหน้าค่ะเดี๋ยวโยมีอีเวนต์ต่อเราจะไปที่กรมอนามัยกันงานสุขภาพสุขภาพตามไปดูกันนะ One day with you กรมอนามัยกรมอนามัยหมายความว่าเราเป็นคนที่แข็งแรง เขาเลยเลือกเราไปที่กรมอนามัย <laughs> ก็จะมีงานอีเวนท์ที่นั่นนะคะ เป็นการเปิดตัวกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่อง exercise ทั้งหลายแหล่นี่แหละ ชวนคนให้ออกกำลังกายกันเยอะขึ้น ซึ่งโยก็จะไปร่วมงานและเป็นวิทยากร คุยเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย โดยส่วนตัวชอบบูธนี้ รสหวานมันเค็ม เป็นอะไรที่เราพยายามพูดตลอดเลยว่า หวานมากไปก็ไม่ดี มันมากไปก็อ้วน เค็มมากไปก็สงสารตับไตตัวเอง เพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้ถ้าลดได้ลดเลยค่ะ ได้ยินไหมลดเถอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาโยนกันดีกว่า
เข้าไหมอ่ะจะเข้าไหมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวยืนตรงนี้เลยดีกว่า
จริงเหรอ แม่นเหรอ
เดี๋ยวก็รู้
เอ้ย
มันมีสี่รูมันต้องวิ่งเข้าสักรูนึงแหละ นี่ ตัวโยเลือกเล่นกีฬาทุกอย่างที่ทำได้ แต่ว่าเป็นนักไตรกีฬานะคะก็คือต้องว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่ง ซึ่งแม้ในช่วงที่โควิดเองก็ตาม ที่เราไม่สามารถออกจากบ้านไปฝึกซ้อมได้ตัวโยเองก็เลือกการที่จะใช้วิ่งแบบ virtual run เพราะฉะนั้นโยว่าคือกิจกรรมง่ายๆที่เราทำได้เนี่ยหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยกิโลนี่ธรรมดามากทุกคนทำได้อยู่แล้ว
เป็นไงพี่งานที่สองของวันนี้
สบายค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้เราก็มางานที่กรมอนามัยสบายๆนะคะ ยังแรงเหลือๆ นี่สามารถไปวิ่งอีกสิบโล ปั่นจักรยานอีกสักสี่สิบโล แล้วก็ค่อยไปกินดินเนอร์ก็ยังได้ เรามีเวลาไหมคะ <laughs> เมื่อกี้นั่งในเก้าอี้ยังจะหลับ อ้าว <laughs> ก็เอาเชิญชวนให้ทุกคนนะ โครงการก้าวท้าใจมาช่วยกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อค่ะ เรามีนัดดินเนอร์ เป็นร้านอาหารอินเดีย ไปคนเดียวไม่มีผู้พาไปดินเนอร์ เราก็ไปคนเดียวก็ได้ ไปคนเดียวไม่มีผู้พาไปดินเนอร์ เราก็ไปคนเดียวก็ได้ <laughs> อ้าว เดี๋ยวตามไปนะคะ เดี๋ยวขอไปแปลงร่างให้เป็นแบบสาวสวยเซ็กซี่ ไม่มีผู้ <laughs>
นี่มันบัวถ่ายก่อน
โอ้
โอ้โหกินน้ำอะไรจังอย่างก็กินซุป
อ๋อ เธอจะไม่รู้หรอกว่าวันนี้ฉันเหนื่อยแค่ไหนเพราะมันเป็น one day with yo
อ๋อเหรอ
เธอก็ควรจะรู้อยู่นะ one day with yo อ่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องแต่งตัวไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ฟันปลอมร่วงเหรอ <laughs> อะไรร่วงมาจากปากวะ
คราวหลังแต่งตัวมาก็ให้แบบให้เกียรติเจ้าของรายการเขาบ้าง
อันนี้ให้เกียรติร้านอาหารค่ะ
อ๋อเหรอ
ให้เกียรติร้านอาหาร
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในร้านอาหารอินดัสแล้วนะคะ
ไม่ก็อยู่ด้านนอกนะ <laughs> ด้านในมันคือข้างใน
เออตามทฤษฎีก็ถูกก็เป็นด้านนอกของร้านแต่กูหมายถึงว่าเข้ามาในร้านเขาแล้วโอ้โห
อ๋อโอเค
ที่นี่นะตกแต่งเก๋มากสมมติว่าถ้าเราอยากจะมาจัดงาน
ค่ะ
ลองนึกภาพดูว่าถ้าฉันอยากจะจัดงานสละโสด อันนั้นอีกไกลเอาไหมฉันอยากจัดงานวันเกิด
อ๋อเหรอ
<laughs> อันนี้ใกล้หน่อย
<laughs> โอเคอ่า
ฉันจะจัดงานวันเกิดฉันก็จะมาจัดที่นี่
ไซยิด
และ <laughs> ยังไม่ถึงฉันก็จะให้เพื่อนทุกคนแต่งตัวเป็นสาวอินเดีย
พระดาตะพระดาตะ
แบบเนี้ยสวยๆเงี้ยก็วันนี้นะคะโยก็จะพาไปดูเมนูที่เรียกว่าเป็น top top ของที่นี่เลยนะคะก็จะมีเนื้อหลากหลายมากนะเราก็อาจแบ่งๆกันไปว่าทาง
ค่ะ เขาบอกว่าอาหารเนี่ยมาจากทางเหนือไส้อั่วอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เป็นทางเหนือของอินเดีย
<laughs> ไม่ใช่ไส้อั่วนะโอเค
<laughs> ไม่ใช่นั้นเหนือบ้านเรา
โอเค
เป็นทางเหนือของอินเดีย
ค่ะแล้ว
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นเมนูอย่างนี้กันบ่อยๆถ้าเราไม่ได้ไปที่ประเทศอินเดียเลยแต่ว่าที่นี่บางเมนูเขาก็จะมา
นะคะ ใช่
adapt
ค่ะ
ทำให้มันดูเป็นฟิวชั่นให้น่าทานทานง่ายขึ้น
เขาบอก เขาบอกว่าบางเมนูมาจาก South เหมือนกันนะคะแล้วก็มีจะมี street food
อ่ะก็เดี๋ยวไปดู <laughs> เข้าลูกตาแล้วมีอะไร street
street street food
มีอะไรกับสอเสือบ้าง
street food
<laughs> ที่ทำให้จะพูดไม่ได้เลยครับเนี่ยโอเคนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูจะหน้าตาอร่อยแค่ไหนขอบคุณนะที่อุตส่าห์มาทานเป็นเพื่อน แต่คราวหน้าแต่งตัวเบาๆหน่อย <laughs> นิดนึง
โอเคไป
ว้าว โอ้โหใหญ่จริงอะระดับนี้มันคือเรียกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าระดับไหน
ห้าเลย
ระดับห้ามันต้องว้าวจริงๆเพราะดูบนโต๊ะนี่ฮะเรียกได้ว่ามาครบที่ถ้าเกิดว่ามาแล้วควรจะต้องสั่งเลย
ว้าว นี่กินอะไรได้ไหมอะ
ใจเย็นก่อนสิเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าเวลาแบบพวกอาหารอินเดียเนี่ยเวลามาถึงเขาจะเสิร์ฟด้วยออเดิร์ฟก่อน
ค่ะ
ออเดิร์ฟส่วนใหญ่เขาจะมีเป็นนี่เป็นหัวหอม
อันนี้อันนี้จำได้อันนี้เป็นหัวหอมเป็นน้ำมะขามอันนี้เป็นเมนต์ แล้วก็นี่เป็น mango ค่ะ
แบบสีเขียวไปเลยนะ
เมนต์
<laughs> มันมีมันมีปัญหากับต่อเต่ากับสอเสือเหมือนกันนะ
อันนี้นะเขาก็จะทานกับอันนี้มันเหมือนกับเป็นข้าวเกรียบมันเป็นแป้ง
เป็นแป้งอะแหละเอาเป็นแป้ง
อันนี้เดี๋ยวขอชิมให้ดูนะคะ
โยชอบน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอันนี้มากที่สุดที่เป็นเหมือนมิ้นท์อันเนี้ยปกติโยจะชอบทานใส่ลงไปในข้าว
อืมอร่อยอ่ะ นี่ขนาดข้าวไปนอน
feel มันจะเหมือนกินข้าวหมกอะ
ใช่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 จริง
แล้วแล้วน้ำจิ้มเขียวถูกปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าว วันนี้นะคะเมนูที่อยู่บนโต๊ะขออนุญาตที่จะต้องแบบอ่านโพยเลยเพราะว่าอยากให้แบบข้อมูลที่เป๊ะจริงๆวันนี้เมนูที่เขามาเสิร์ฟให้เรานะคะมี
อืม
mix grill ตัวนี้ก็จะมีทั้งไก่
อือหือ
ปลากุ้งแพะโหเรียกได้มาก
เป็น mix อะไรนะคะ
mix grill
mix grill
<laughs>
ก็คือเป็นพวกอาหารย่างต่างๆนะคะ
ย่างอันนี้ก็บอกว่าเป็นแบบว่าย่างแบบย่างเตาถ่านใช่ไหม
อุ้ยอ๋อ
อ๋อเตาที่ทำจากดินเลยเพราะเขาจะมีบอกว่าเวลาของเขาคือที่จะต้องแบบว่าให้ได้เวลาเท่าไหร่
ใช่เพราะถ้า ย่างเตาแบบเนี้ยมันจะหอมมาก
ใช่ใช่ก็เป็นแบบแบบดั้งเดิมแบบชาวบ้านชาวบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะหาทานยากนะมา
อ่า เป็น original
original อ่ะมาอย่างที่สองรานเนี่ยคือตัวนี้เป็นแพะ
ค่ะ
เป็นแพะย่าง
เอทราบถึงขั้นตอนการหมักเนี่ยเขาใช้มะละกอเป็นการหมักมะละกอดิบเพื่อจะให้กลิ่นน่ะไม่มี
ค่ะ อืม สายเนื้อไม่ควรพลาดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะตัวนี้ butter chicken เราจะรู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาเราไปทานอาหารอินเดียส่วนใหญ่เราก็จะสั่ง butter chicken butter กุ้งแล้วแต่อันนี้ก็เป็น butter chicken ก็ดูดีมากมาลาบาคืออันนี้เลย
อืม นี่อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ใช่อันนี้มา
ก็จะเหมือน
โอ้ย
จากทางใต้
แกงกุ้งแต่อันนี้บอกว่ามาจากทางใต้
เขามีกะทิ
อย่างป่ะใต้มีกะทิเหนือมีอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนบ้านเราเราก็แยกเหมือนกันว่าของใต้มีอะไรบ้าง
อ่า เหนือมีไส้อั่ว
<laughs>
ใต้มีแกงไตปลา
มีวัตถุดิบเด็ดคือมังคุดป่า
ปั๊ม มีมังคุดป่า
โอ้ Mangosteen Jungle มังคุดป่าค่ะ
ช่วยความเปรี้ยว
มังคุดป่า
Mangosteen Jungle
ไม่ใช่มันจะ
ไม่ใช่หรอ
กูว่าไม่ใช่งานเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ยนหมด
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นข้าว
ใช่อันนั้นละที่โยบอกเลยคือข้าวหมก
อันเนี้ย ลักษณะเหมือนข้าวหมกเลยใช่คือชอบมากอันนี้ก็มีชื่อว่าลักนาวี
โอเค
ก็จะมีข้าวอยู่ข้างในเลยนะคะตัวนี้อ่านว่าอะไร
ค่อยบิดเลย
ถ้าปีศาจ
แพปติชัดอ๋ออันนี้ไง
พระพิชัดอ่า พระพิชัด
ที่ก็บอกว่าเป็น street food
อ๋อที่เป็นสตรีทฟู้ด
ที่เออที่แบบ <laughs> แต่
เดี๋ยวเอลองชิมให้ดู
เรามาจัดหน้าเป็นไฟใน
ว่าพอมาทำที่นี่เนี่ยเขาก็มาแต่งหน้าทำอะไรให้มันแบบว่าทานง่ายขึ้นอาคือปกติ
อื่
street food บอกว่ามันจะแบบถมถมถมลงไปแล้วก็ใช้ช้อนตักกินแต่อันนี้ก็ทำมาเป็นคำๆก็จะทานง่ายง่ายขึ้น
ม ละมุนมากค่ะ
แล้วก็ตัวนานทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบว่า
นานไหม
ไม่นาน
อืม
มีหลายอย่างเลยนะก็เป็นพวกแป้งสาลีต่างๆก็จะมีทั้งแบบ
อันนี้รู้สึกเป็นแป้งโฮลวีต
แป้งโฮลวีตมีแบบ butter มีแบบ garlic อ่า
โอ้
นั้นเป็นเอ็กแพลนประเทศแบงแนน
คาเต้ คาเต้เป็นไง <laughs> เป็นมะเขือม่วงกลมปรุงด้วยหอมหัวใหญ่โอ้
โอ้อ๋ออันนี้อันนี้คือมะเขือม่วงเหรอคะอ๋อ
อ๋อนั่นคือมะเขือม่วง อ๋อ โอเค
อันนี้มันก็จะลักษณะเป็นเหมือน vegetarian ป่ะคะ
ใช่
อ่า
ทานได้ ส่วนอันนี้ที่เขาน้ำจิ้มอันนี้ เราเรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้คือเรียกว่าไรต้า
อันนี้เรียกว่าไรต้าเขา
ไรต้า
มันเป็นโยเกิร์ต
จะบอกว่าเปรียบเสมือนกับ
พริก
เออพริก
โยเกิร์ต
น้ำปลาไม่ก็แกงจืด
น้ำปลาบ้านเราขอแบบแอบชิม
ซดเป็นแกงจืดเลยเหรอคะ
ชดซุปเป็นแกงจืดเลยเหรอ
อันนี้เธอใช้
ปลาก็ได้
เธอใช้นี่อันนี้โรงเรียนไหนสอนมา
หรือจะเหยาะในร้านก็ได้นะคะแล้วก็กินกับข้าวก็ได้
อืม อืมอืม ตอนนี้คิดว่าพร้อมแล้วเธอพร้อมยัง
คิดว่าพร้อมนานแล้ว
พนักงานเปิดให้ไหมคะ
ค่ะอืม
เชิญเลยค่ะเปิดพระอบของเรา เป็นข้าวเม็ดแบบที่ชอบ อ
โฟืกัสไม่ได้เลย
ม
เป็นไงคะคุณโย
ข้าวนุ่มหอมแบบเครื่องเทศเหมือนเวลาแบบเหมือนเวลาเขาหุงมันไม่ให้แบบหุงธรรมดามันต้องมีแบบมีเครื่องอยู่ข้างในแล้วนุ่มมาก
อือหือ ละมุนมากค่ะ
ละมุนหอมมากสุดๆอ่ะ อืม
อืมแกงอันนี้หอมมากเลย
ตั้งแต่ทานอาหารอินเดียมาแบบว่าไม่ได้เข้าข้างเลยนะอันนี้ให้อยู่ใน top ห้าในชีวิตเลย
ใช่
แม้กระทั่งเคยแบบเดินทางไปต่างประเทศร้านอาหารอินเดียร้านหนึ่งที่ปารีสที่เคยในใจก็คิดว่ามันอร่อยมากแต่พอมาที่อินดัสเนี่ย
ก็จะทานง่าย
ฉันให้แบบว่าสูสีเลยนะคือยอมรับว่าเป็นอร่อยแบบมีดาวติดดาวแน่นอน
แล้วไม่เลี่ยนด้วยปกติกินอาหารอินเดียแป๊บเดียวจะรู้สึกเลี่ยนทันทีอันเนี้ยแบบ
อืม
ยังยังอยากกินเรื่อยๆอะ
แนะนำ ในสุขุมวิทยี่สิบหกมาห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
พูดมาว่าคืออะไรคะคุณเอ
อันนี้นะคะจะเป็นไอศครีมนะคะพิสตาชิโอนะคะแล้วก็จะมีเอ่อกุหลาบจามุนนะคะ
อ
อันืนี้เขาจะเป็นเหมือนกับนมเคี่ยวให้แห้งแล้วก็ไปทอดในน้ำเชื่อม
ม โอ้โหต้องกินด้วยกันไหมคะหรือว่าไงคุณเอ
ค่ะ ก็จะทานด้วยกันก็ได้หรือว่าจะทานแยกก็ได้ค่ะไม่กินเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าเอกินเอกินให้ได้
<laughs> ไม่กินเลยก็ได้ อ๋อโอเคค่ะสรุปก็คือกินดีกว่า
อืม อันเนี้ยเหมือนเป็นขนม
อธิบายไม่ถูกมันไม่ได้หวานมาก รายการของเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการรู้ว่าคุณผู้ชมไม่อยากให้ไปเลยก็ขอบคุณร้านอาหารอินดัสมากๆที่วันนี้นะคะให้เราได้ชิมทั้งของคาวและของหวานที่ต้องบอกเลยว่าเขามีดาวมิชลินอยู่แล้วตามสูตรของ
ใช่ค่ะ
YoTuber เราก็ต้องให้คะแนนเต็มเหมือนกัน อันนี้บอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบ
อันนี้เขาเอากลับบ้านได้ไหมคะไอติมจะเอากลับบ้านเหมือนกัน
<laughs> นี่ก็เอากลับบ้านอะไรทุกอย่างเลย
ก็มันอิ่มตอนนี้อ่ะ
โอเคก็อร่อยมากๆเลยต้องขอขอบคุณนะคะร้านอาหารอินดัสนะคะก็มาได้เลยที่สุขุมวิทซอยยี่สิบหกขับเข้ามาจากหน้าปากซอยห้าร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือ
นะคะ
นะที่นี่ก็จะมีที่จอดรถด้านหน้าสะดวกสบายมากมีวาเล่ด้วยนะคะถ้าใครที่แบบมาถึงแล้วขี้เกียจจอดเองแบบอันลีเป็นต้นหน้ามอไซค์มาปุ๊บวาเล่หน่อยมึงจะวาเล่ทำไม
ค่ะ ป้าเขามีคนขับรถมาส่ง
อ๋อเหรอ
ที่บ้านวันนี้ให้ขับรถเร็วมารถเร็วก็คือรถเล็ก <laughs> มอเตอร์ไซค์
<laughs> รวดเร็วมากโอเคค่ะพบกันครั้งหน้านะคะเราจะพาไปซิ่งไปเปรี้ยวไปอีทที่ไหนต้องตามไปดูสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ